ครับ แมงทับพลู Channel นะฮะตอนนี้ก็ย่านิงก็มาถึงแล้วนะฮะ
คุณครูท่านหนึ่งบอกว่า มีรถไปไหมบอกว่าไม่มีงั้นขึ้นเลยเขาบอก
นี่นะครับ
แล้วทีนี้ก็วิ่งหา
นี่คืออะไรย่าผานะฮะ
มันก็เลยมายาก
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตครับ
ค่ะ
ขอ
หางหางมันสูงอะย่า
แม่น
อืม ก็เลยแบบว่าเสียเวลาเอาเอาสายไฟขึ้น ก็ค่อยๆมา
แต่ แต่ว่ามันหวิดภูเนาะ
แม่นค่ะ
มันค่อยไปค่อยมาหั้นล่ะอันใดก็บ่เราค่อยไป
รถมาแล้ว ค่ะนั่นแหละ ค่ะ
มันสิฮอด
นั่นแหละสิฮอดประมาณห้าหกทุ่มพู้นเดะย่า
อืม
เพราะว่าตอนนี้สามทุ่มสามทุ่มแล้วเนาะ
แม่น
แม่นบ่สามทุ่มกว่าแล้วค่ะค่ะ
อันนี้ไง
ประมาณสามทุ่มแล้วย่า
เออ
ก็เขาวิ่งมาประมาณหกสิบ
อืม
กว่าสิฮอด เพราะว่าจากพังโคนมาบ้านเราเนี่ยก็ยี่สิบโลแล้ววานรแล้วจากวานรมานี่อีกยี่สิบโล
อืม แม่นอยู่ อืม
ก็นั่นแหละ ก็บ่ฮอดง่ายย่าบ่ง่วงบ่ย่า
บ่
บ่ ท่าลูกชายเนาะ
อืม
ท่าลูกชายืท่าปู่
อ ม
โอ้
อยู่
ยท่าลูกชาย
บ่บ่ได้นอนง่ายเดะอยู่บ้านคือกันย่า
ค่ะ อ๋อบ่ได้นอนง่ายเนาะ
อืม
ค่ะ ก็เอามาเขาก็มาจอดซื่อๆนี่แหละ ยังบ่ทันได้เอาลง
แม่น
มันมืดเนาะก็สิมาฮอด
เห็น
ค่ะ
ที่พอลลี่บอกว่าลงพรุ่งนี้เช้า
ลงพรุ่งนี้เช้าใช่ นั่นแหละ ก็กว่า กว่าจะลงก็สายๆนู่นแหละ อืม
เนี่ยให้ได้แปดนาทีเนี่ย
แล้ว เอายังบ่ฮอดแปดนาทีบ่
อืม
เด้อแม่นผู้ใดเนี่ยอยู่นี่โอ้แม่นผู้ใดเนี่ยยังบ่ฮอดแปดนาที
จักเป็นผู้ใดยังว่ามันค่ำมันมืดเนาะ
อา
มันค่ำมันมืดจักเป็นไผเป็นไผเนาะ
จัก บ่เออ
ครับ
อย่าจักเป็นไผ
มันค่ำ
จำได้
เป็นไผ
มันมืดแล้วเดะ
ทีมทนายที่เคยอยู่กับป้าแตน
ค่ะ
อืม ครับผม
แล้วก็เอ่อหนูสิถามอิหยังเหรออ่าย่ามากับไผคะ
มากับลูกหล้า
อ๋อมามากับ
กับแหม่มหั้นน่ะ
พี่แหม่มแม่นบ่คะมากับพี่แหม่ม
อา ๆ ครับ ๆ
ค่ะ
น่ะเพราะว่ากลับน่ะเพราะว่าบ่กลับ
บ่กลับ
จำเป็นแล้วท่ารออยู่นี่แหละ
อ้าวสิ อ๋อ
อืม
อืม
มาแล้วก็คือจะไม่กลับนะครับ
สิ สิเอ
แม่น
รอลุ่งพลก่อนนะครับ
อ
ค่ำกลับ
สิ
อา
เมือแล้วผัดง้อ
เพราะถึง
สิ
มา
ดึกนะเที่ยงคืน
สิฮอด
ดึกก็ต้องรอครับผม
ดึกดื่นก็รอเนาะ
เอารอนะโอเค
อาย่าพาบอกรอนะ
ค่ะ นั่นแหละหนูเห็นลุงเพิ่นเฮ็ด
อืม
โอ้หลายมื้อบ่ได้หลับได้นอน
อืม
ผอมแหม
อืม
อ่าเฮ็ดแต่เวียกผอมหลายค่ะก็นั่นแหละ
หือ
พอพอแล้วแล้วก็สิสิอันนี้ขึ้นนั่นแหละบ่เมื่อย
นี่นะคะ
เพิ่นเร่งงานนะให้แบบว่าขนใหญ่ทันค่ะ
มาเลยค่ะ
อ่า ป้าฮันนี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
มีคนฝากของมาให้ มีคน
อา
นะฮะก็
ฝากของมาให้
อ๋อ ยายฮันนี่เหรอครับ
อ อ่า
ค่ะ
อ๋อมีใครฝากของมาให้
มาพูดคุยกับอ่า
นะครับ
เอ่อ
ย่าพานะฮะก็จะรอนะครับ
แม่บ้านเบาหอม
รอ
อ๋อ
ปู่ปาริจิตนะครับก็พรุ่งนี้
ฝากของมาให้
อ๋อ
เช้าอ่าประมาณเที่ยงคืนนะฮะ
ค่ะ
เป็นไอ้นี่เหรอจะหมอง
แต่ว่า จะได้เอาลงนะฮะ FC ก็ประมาณ
นั่นแหละเป็นอะไรกระเป๋าถุงนึงอ่ะ
อ่าพรุ่งนี้เช้าเลยนะฮะก็ทำ
เดี๋ยวเอ็มเอามาให้ในรถ
อืม
จ้ะจ้ะ
แล้วแล้วเป็นอะไรคะพี่
อ๋อของฝาก
ฮะ
ไม่สบายเหรอ
ยาหมองเหรอ
อ่า
ครับ
จะเอาไปให้น้องน้องเขาขาย
อ๋อเอาไปให้น้อง อ๋อ นึกว่าเอามาใช้เอง
ก็เลย ไม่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 ได้ใช้เอง
ค่ะไม่ได้ใช้เองเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
ก็
อ่า
อา
ขอบคุณนะคะที่เอามาให้
คร
จ้าไม่
ขอบคุณค่ะ
ับเช่นเดียวกัน
เป็นไรค่ะ
อ้าวนึกว่า
ครับผมฮะ
แม่บ้านบ่าวหอมจะมา
ค่ะ
อ่าคือพอดีบอ
ไอเห็น
รถรถแกไม่ไหว
กว่ารถมีปัญหา รถเก่ามีปัญหาครับ คลัตช์ไหม้
ใช่มันขึ้น
ฮะ
รถรถของ
เนิน มันมันขึ้นเนินแล้วมันไอเนี้ยมัน
พี่บ่าวหอมน่ะ
มันเป็นยังไงนะ
เบรกมันเบรกแช่
คลัตช์ไหม้ครับเขาบอกคลัตช์ไหม้
คลัตช์ไหม้อ๋อ
คาดไหม
คลัตช์ไหม้
คาดมัน
คลัตช์ไหม้แผ่น
คลัตช์ไหม้
ไหม
คลัตช์ไหม้
ใช่
มันไหม้อ่ะ
แล้วก็ได้กลับลงเหรอ
ไม่เพราะว่า
อืม
ค่ะ
เมื่อเช้านี้เห็นไลฟ์สดขับมาก็พ่อบอก
ครับ
ค่ะ
หอมอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
แกจะมาแต่แกมาไม่ถึง
เออ
เพราะว่า
ๆใช่แล้วก็ฝากมากับรถผม
รถมันรถมันไม่ไหว
อืม
ค่ะ
โอ้ยบุญน้อยเนาะ
ใช่
ครับ
บุญน้อยจริง
บุญน้อยนะครับผม
บุญน้อย
อืม
ก็เลยฝากฝาก
ไม่เป็นไรครับก็ยังดีนะ
โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้สั้น
บุญน้อยจริง
ๆ นะฮะ
มาไม่ถึง
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ ช่องแมงทับภู Channel ครับ ขอบคุณมากครับผม